อัลติสปี สิบเก้า คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย แตกต่างอะไรกับปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปเดียวกระจ่างเลยนะครับ จะมาเปรียบเทียบนะครับว่า โฉมเดียวกันนะครับ ผลิตแบบโมเดลเดียวกันเนี่ยมันแตกต่างอะไร มีจุดแตกต่างแค่หนึ่งจุดเท่านั้นระหว่างปี สิบเก้า กับปี ยี่สิบเอ็ด และอีกหนึ่งอย่างนะครับโฉมนี้โฉม new ปี สิบเก้า ขึ้นไปเนี่ยแตกต่างกับโฉมนี้เป็นปี สิบเก้า ต้นปียังไงบ้าง มีอยู่ หก จุดที่แตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ทั้งหมดนะครับ รู้หมดเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครกำลังมองหาอัลติสสักคันนะครับ คลิปนี้เปรียบเทียบให้แล้ว ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะ กลับมาพบกับผมประจำนะสำหรับช่อง Altis โพสทุกวัน run ทุกวันนะครับ คลิปมี run ทุกวัน คลิปใหม่อัปเดตทุกวัน ติดต่อช่องติดตามช่องผมไว้นะครับ กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถ Altis เข้ามาใหม่ ช่วงนี้นะครับก็จะมีโฉมนี้เข้ามาเยอะเลยนะ ตั้งแต่ปี สิบเก้า ปลายปีนะครับ จนถึงปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ วันนี้มาวางเทียบกัน สอง คันนะครับสำหรับ Altis โฉม new ข้อดีของมันคืออะไรนะครับ แล้วก็มันดีกว่าโฉมเดิมยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็จุดแตกต่างกันนะสำหรับปี สิบเก้า กับปี ยี่สิบ และปี ยี่สิบเอ็ด มีอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ คลิปเดียวกระจ่างให้ดูครบหมดนะครับอ่ะ ใครกำลังมองหา Altis นะครับ ดูช่องผมไว้นะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องฝากไว้ก่อนนะครับอ่าช่องช่องรับ Altis มือสองอ่ะลอง search ดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะ เนื่องจากช่วงเนี้ย Altis เข้ามาเยอะมากนะครับ ถ่ายช่องเดียวลงไม่ทันนะครับ เลยเพิ่มมาอีกหนึ่งช่องนะครับ ลองติดต่อติดตามอีกหนึ่งช่องดูนะครับ เพราะว่าเช่นสมมุติมันเข้ามาเนี่ย วันนี้ผมถ่ายคลิปคลิปนี้ลงใช่ไหมครับ อีกช่องหนึ่งผมอาจจะถ่ายคันนี้ลงปี สิบเก้า ต้นปีแบบนี้นะครับ สี่แสน อ่า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนหนึ่งได้ปี สิบเก้า แบบนี้นะครับ ก็อาจจะไปลงอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ ติดตามไว้ทั้งสองช่องนะครับ คลิปไหนคันไหนเราชอบเราดูคันไหนเราไม่ชอบเราก็เราก็ไว้ดูคันอื่นก็ได้ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะ รีวิวโดยผมนะเป็กเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เพชรยนต์คันรถมือสองคุณภาพเกรด A ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ ได้รถเกรด A ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อรถกับเพชรยนต์เนี่ยเราไม่ได้ขายถูกที่สุดเรายอมรับเลยในตลาดรถเนี่ยไม่ได้ถูกที่สุด แต่เราไม่ได้ขายแพงที่สุดนะครับ ของเราอยู่ใน rate กลางๆนะครับค่อนไปทางล่างด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ได้รถมือสองคุณภาพเกรด A เพราะเรามีอำนาจการซื้อได้ดีกว่าที่อื่นอ่ะต้องบอกงี้ มีอำนาจการซื้อได้ดีกว่าเต็นท์เล็ก เราซื้อที่ สามสิบ คัน สี่สิบ คันนะครับ rate ราคาเราดีกว่า แล้วเราก็ไม่ได้มาบวกราคาลูกค้าอะไรเยอะนะครับ ก็ปรับสภาพให้เป็นพร้อมใช้คัดเกรด A เข้ามาปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ อย่าง สอง คันนี้นะเทียบกันนะครับ ปี สิบเก้า เจ็ด สามห้าศูนย์ คันนี้ได้ปี สิบเก้า สี่เก้าหกหก คันนี้ได้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาแตกต่างกัน อย่างปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ห้าเจ็ดเก้า นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันเก้าร้อย ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะ อันนี้เราพูดถึงฟรีดาวน์นะ แต่ถ้าเราไปซื้อป้ายแดงเนี่ย เราต้องดาวน์ละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผ่อนอีกประมาณสัก หมื่นสี่ หมื่นหก นะครับ แบบนี้คุ้มกว่าแน่นอน ได้ฟรีดาวน์ได้รถแค่แบบ สอง ปีนิดๆนะครับ รถแค่ สอง ปีกว่าๆ ไม่ถึง สาม ปีแบบนี้ไปใช้งานต่อสบายๆนะ ส่วนปี สิบเก้า คันนี้นะครับ ปี สิบเก้า คันนี้เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เพิ่งเห็นคันแรกนะครับ ปี สิบเก้า ราคาไม่ข้าม ห้าแสน นะครับ สี่เก้าเก้า คันนี้สวยครบสมบูรณ์ เลขไมล์ประมาณสักแสนหนึ่งแสนสองประมาณนี้นะครับ เลขไมล์ประมาณแสนหนึ่งแสนสองนะ อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูนะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกจุดแตกต่างกันนะครับ อ่ะ จุดแรกเลยนะครับ มองแบบนี้ดูไม่ออกเลยนะครับ ว่า สอง คันเนี่ย คันไหนเป็นปี สิบเก้า คันไหนเป็นปี ยี่สิบ หรือคันไหนเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ จุดแตกต่างกันคือตรงนี้ ถ้าเป็นปี สิบเก้า อ่ะ โฉมแรกของตัวตัว New นะครับ ตัว New โฉมหน้าใหม่เนี่ย ภายในจะเป็นสีเบจนะครับ ตั้งแต่ประตูเลย เป็นสีครีมนะ สีครีมตัดดำ เป็นวัสดุบุนุ่มเหมือนกันทุกอย่างนะครับ จอเจอเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ดูข้างนอกดูไม่ออกนะ มองภายในมาเห็นเลยนะครับ เบาะจะเป็น bucket seat นะครับ เป็นสีออกครีมตัดเทาดำแบบนี้ รวมถึงด้านหลัง เหมือนกันทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นโฉมปี ยี่สิบ ขึ้นไปนะ รถที่ผลิตตั้งแต่ปี ยี่สิบ ขึ้นไปของโฉม New นะครับ ภายในจะได้เป็นสีดำทั้งหมด อ่ะ ใครชอบสีดำ ข้อดีทำความสะอาดง่ายๆนะครับ นี่ทำความสะอาดง่ายๆ แต่มันจะไม่ได้ดูสว่างเท่าคันปี สิบเก้า นะครับ เป็นสีดำยันคอนโซลเลยนะครับ สีดำทั้งหมดนะครับ เบาะ bucket seat สีดำทั้งหมด ผิวสัมผัสแบบ soft touch feel แบบแคมรี่นะครับ มีให้เหมือนกันนะครับ แอร์หลังมีให้เหมือนกันทุกอย่าง นี่ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่สีคอนโซลกับสีเบาะ แค่นี้นะครับ มีมีแค่อย่างเดียวเลย ปี ยี่สิบ ปี สิบเก้า นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย สีดำ ภายในสีดำทั้งหมด ปี สิบเก้า ภายในสีเบจตัดเทาดำแบบนี้ อ่ะ จุดแตกต่างกันมีแค่นี้ ที่เหลือเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ข้อดีของรถโฉมนี้คือช่วงล่างของเขาจะได้เป็นแบบ double wishbone double wishbone คืออะไรนะครับ ที่ดีกว่าโฉมนี้นะ ดีกว่าโฉม minor change เนี่ย ช่วงล่างของเขาจะเป็นแยกอิสระนะครับ ซ้ายขวา อ่า ปีก ปีกมาซ้ายขวาครับ เวลาเราขึ้นเนินขึ้นทางลูกรังหรืออะไรแบบเนี้ย มันจะผิวสัมผัสเข้ามาในตัวรถน้อยนะครับ แล้วก็สองเลย โครงสร้างรถเป็นแบบ จี เอ็น ที เอ อ่า จี เอ็น ที เอ คืออะไรนะครับ เป็นโครงสร้างรถนะ แพลตฟอร์มของ Toyota ตั้งแต่รถที่ผลิตนะครับ ตั้งแต่เป็นโฉมปี สิบเก้า ปลายปีอ่ะ มันจะได้เป็น จี เอ็น ที เอ ทั้งหมดแล้ว จี เอ็น ที เอ นะครับ โครงสร้างแบบใหม่นะ Airbag ทุกคันต้องมี เจ็ด ใบ เช่นนะ ผมยกตัวอย่าง Yaris Ativ เนี่ย ถ้าผลิตปี สิบแปด โฉมเก่าเนี่ย Airbag มันแค่คู่หน้า แต่ถ้าเป็นปี ปี สิบเก้า ปลายปี ปี ยี่สิบ อะไรแบบเนี้ย เป็นโฉมใหม่ครับ โฉมที่มันหน้าคล้ายๆแบบเนี้ย มันจะเป็นโครงสร้าง จี เอ็น ที เอ เหมือนกัน Airbag จับมาตรฐาน เจ็ด ใบทั้งหมดนะครับ ช่วงล่างดีขึ้นย้ำนะ โฉมนี้นะครับ ช่วงล่างดีขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เป็นของ จี เอ็น ที เอ ทั้งหมดโครงสร้างความปลอดภัยนะครับ แล้วก็จุดอีกหนึ่งจุดนะที่มองว่ามันดีขึ้นมานะครับ คือเบาะ เบาะมันใหญ่ มันนั่งสบายขึ้นนะครับ กว่าโฉมเก่านี่ เบาะผิวสัมผัสมันแบบ soft touch ใครไม่รู้จัก soft touch ก็คือเหมือนกับเบาะแคมรี่เลยอะครับ นี่เบาะมันจะนุ่มนะครับ นั่งสบายกว่านะ แล้วก็เกียร์เป็นแบบเกียร์ใหม่ เกียร์ถุง เกียร์ตัวเก่าเป็น Super ซี วี ที ใช่ไหมครับเจ็ด speed อันนี้เป็น Super ซี วี ที ไอ เจ็ด speed นะเป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับคล้ายๆเดิมแค่ปรับเดิมนิดหน่อยนะครับแอร์เป็นดิจิตอลออโต้แล้วนะ หนึ่งจุดหก ปกติเป็นแอร์แบบหมุนมืออันนี้เป็นดิจิตอลแบบออโต้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่สำคัญนะจุดที่ห้านะครับสำคัญเลยแอร์หลัง <laughs> มีแอร์หลังให้แล้วนะครับของเดิมเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ที่ชาร์จโทรศัพท์ยังมีอยู่นะย้ายไปอยู่ในกล่องนะครับกล่องที่วางศอกนะครับแต่มีแอร์หลังให้แบบนี้เป็นไงบ้างครับ ดีไหมครับมีแอร์หลังให้ด้วยนะแล้วก็อีกหนึ่งจุดเป็นจุดสุดท้ายนะครับที่โฉมเนี่ยมันแตกต่างกับโฉมปีสิบแปดนะครับแต่คันนั้นเป็นปีสิบเก้าต้นปีนะครับอ่ะนี่ที่ข้างล่างตรงเนี้ยครับพวกชุดเก็บของเนี่ยมันดูสะอาดตานะครับมันเก็บเป็นระเบียบมากนะอันนี้ไม่เคยใช้เลยนะครับแล้วก็ล้อสำรองก็ได้เป็นล้อแม็ก นะครับล้อแม็กอลลอยนะครับล้อสำรองไม่ใช่ล้อกระทะแล้วแล้วก็เครื่องมือเก็บสะอาดสะอาด หกจุดที่แตกต่างกันนะครับสำหรับโฉมนี้กับโฉมนู้นนะครับเป็นไงบ้างแต่เครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกัน แรงม้าซีซีเท่ากันนะครับซีซีเท่ากันแรงม้าเท่ากันแตกต่างกันนะครับแค่นี่ครับหกจุดที่ผมบอกไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวอ่ะบอกไปหกจุดแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปสั้นๆของสองคันนี้เริ่มต้นที่คันนี้ก่อนคันนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน New Altis ปีสิบเก้านะเลขไมล์แสนแสนต้นๆนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมกระจกเดิมแท้ทุกบานนะทั้งสองคันนี้นะครับคันนี้สวยสมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์อ่าไมล์แสนสองนะขออภัยคันนี้เลขไมล์แสนสองนะครับราคาสี่เก้าเก้านี่ใบประวัติศูนย์ยังอยู่เลยนะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่พันกว่าโลเองนะคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาแค่พันกว่าโลนะครับได้เบาะสีนี้ใครชอบเบาะสีนี้ภายในภายในสะอาดสะอ้าน ดูสว่างตานะแนะนำมาปีสิบเก้า แอร์หลังมีให้เหมือนกัน นะครับแอร์หลังมีให้เหมือนกัน นี่นะครับสวยสมบูรณ์นะคลิปนี้นะครับก็ถือว่า อยากให้ลูกค้าได้ได้ประโยชน์นะครับ อยากเทียบกันนะครับว่าเฮ้ยปีสิบเก้ากับปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ปีสิบเก้าแล้วก็โฉมเนี่ยโครงสร้างหลัก body เนี่ยหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกับโฉมปีนี้ยังไงนะครับคลิปนี้ก็จ่างแล้วนะครับ ดูไว้นะครับเป็นประโยชน์นะในการตัดสินใจเลือกซื้อรถนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อน แปดพันห้าร้อย ปีสิบเก้าตัว New ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย ปีสิบเก้าตัวเก่าฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็มาดูคันนี้ปียี่สิบเอ็ด ปียี่สิบเอ็ดภายในเป็นสีดำแล้วนะครับคันนี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยปียี่สิบเอ็ดกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานติดฟิล์มลามิน่านะครับ ปียี่สิบเอ็ดภายในเป็นสีดำแบบนี้นะจริงๆมันเป็นสีดำตั้งแต่ปียี่สิบแล้วใครอยากได้ปียี่สิบราคาห้าหนึ่งเก้ามีไมล์แสนห้านะคันนั้นติดจอ Android กล้องถอยให้ด้วย add ไลน์นะครับ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสองนะครับหรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ คันนี้ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับเป็นสีดำทั้งหมด นี่เป็นสีดำทั้งหมดนะครับแล้วก็มีแอร์ดิจิตอลแบบออโต้นะครับด้านหลังมีเบาะ bucket seat นะครับรองรับคาร์ซีทเด็กมีแอร์หลังนั่งสบายๆนะครับความปลอดภัยนะมันดีอยู่แล้วนะสำหรับโฉมนี้นะครับใครกำลังมองหานะครับอัลติสไว้ใช้งานสักคันนะครับโฉมปีแบบเนี้ยน่าสนใจแล้วสวยมากๆนะครับนี่โครงสร้างหลัก จี เอ็น ที เอ นะครับแล้วก็ช่วงล่างนุ่ม เบาะก็นุ่มมีแอร์หลังนะครับครบถ้วนครบสมบูรณ์เลยนะครับหรือถ้าอยากได้ราคาประหยัดประหยัดอะโฉมปีประมาณแบบเนี้ยอย่างเนี้ยเป็นปีสิบเก้านะครับเลขไมล์แสนหนึ่งอะไรแบบนี้ก็แค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันนะฟรีดาวน์ผ่อนมาสักเจ็ดเป็นสี่นะครับมีให้มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันแบบนี้ สนใจชมปีไหนนะก็ add ไลน์เข้ามานะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มาไหนๆก็พาดูปี สิบเก้า ปี ยี่สิบเอ็ด แล้ว เดี๋ยวพาไปดูปี ยี่สิบ ตรงนั้นกันนะครับถอดเบาะอยู่นะรอหนุนเบาะนี่ปี ยี่สิบเอ็ดเอ่อปี ยี่สิบ นะครับเป็นคันนี้ ทะเบียน หกแปดศูนย์หนึ่ง นะครับคันนี้ได้เป็นปี ยี่สิบ นะครับภายในเป็นสีดำแล้วเหมือนกัน คันนี้ ห้าหนึ่งเก้า เขาล็อกรถแล้วนะครับอ่ะ ภายในนะครับจะเป็นสีดำนะครับภายในจะเป็นสีดำคันนี้นะครับราคา ห้าหนึ่งเก้า นะครับ ห้าหนึ่งเก้า อ่าคันนี้เจ้าของเดิมติดกล้องถอยจอทัชสกรีนให้นะครับก็จะคุ้มค่านะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนชุดนี้ก็น่าจะเป็นหมื่นนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้สี่จุดเซ็นเซอร์หน้ามีให้อีกสองจุดนะสนใจคันนี้นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนมาสัก เก้าพัน นะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน สนใจนะครับ add ไลน์หาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้นะครับวันนี้มาวางเทียบกันแล้วเป็นไงบ้างครับถูกใจนะครับกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ